คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่เมืองนาคปูนะครับซึ่งเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศอินเดียนะครับ และที่นี่แหละครับเมืองนี้แหละครับที่เป็นบ้านเกิดของเด็กผู้หญิงวัย สิบสี่ ปีที่เธอได้ชื่อว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะ ตอนนี้เราก็กำลังใกล้จะถึงบ้านเธอแล้วนะครับ
โอ้ สวัสสวัสดีครับ นมัสการ โอเคคุณผู้ชมครับผมแอบเห็นแวบๆครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นอย่างผมไหมครับไม่เห็นละสิ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันดีกว่าแต่ผมเห็นแล้วล่ะฮะ
เจโยติหนูน้อยตัวจิ๋ว เธอเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีที่ตัวเล็กที่สุดในโลก เพราะเธอมีความสูงเพียง ห้าสิบแปด เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง ห้า กิโลกรัมเท่านั้น หรือเท่ากับเด็กอายุเพียง สอง ขวบ ในช่วงแรกเกิด เธอเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดเท่าที่อินเดียเคยเจอมา จนได้รับใบประกาศจาก Limca Book of Record ซึ่งเป็นสถาบันบันทึกสถิติของประเทศอินเดีย และพ่อแม่ของเธอก็ภูมิใจที่เขาได้ลูกสาวที่ตัวเล็กน่ารักอย่างนี้
เหมือนรองเท้าตานะฮะคู่เล็กๆนะครับแต่อันนี้เป็นรองเท้าที่เขาใช้งานจริงนะครับ ซึ่งน้องเขาจะใส่ไปนู่นไปนี่ไปโรงเรียนนะฮะ คุณผู้ชมครับ กระเป๋าโรงเรียนของเธอครับ อันใหญ่มากเลยแล้วดูน้อง แล้ว นี่ครับใหญ่กว่าตัวเธออีกฮะ กระเป๋า so big นะแค่นี้ ครับยี่สิบสามนิ้วฮะก็ ความสูงประมาณยี่สิบสามนิ้วก็ประมาณเกือบสองไม้บรรทัดนะครับ เกือบสองฟุตนะครับ
मेरे को बहुत खुशी हुई और मेरे को बहुत अच्छा लगा कि मैं सब अ, सबसे दु, पूरे दुनिया में मैं छोटी हूँ। बहुत अच्छा लगा। कभी कभी ऐसा लगता कि बड़ा होना और फिर बाद में नहीं, मैं तो छोटा रहते ही बहुत अच्छा लग रहा। सब ऐसे सवाल पूछते हैं, आपका नाम क्या है, आप कितने साल के हो, सब सवाल पूछते, फिर बहुत परेशान हो जाती मैं।
เด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีคนนี้ เธอมีความฝันที่จะเป็นดารา และความฝันอันสูงสุดของเธอก็คือฮอลลีวูด ก่อนหน้านี้คนที่ตัวเล็กที่สุดในโลกคือนายโมฮัมเหม็ดกุล ชาวอินเดียเช่นกัน ซึ่งครองสถิติมานานกว่า สิบเจ็ด ปี ซึ่งขณะนั้นเขามีความสูงเพียง ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้น ได้เสียชีวิตลงไปเมื่อปีก่อน ทำให้ปัจจุบันเจโยติกลายเป็นเจ้าของสถิตินี้ทันที
खाना खाते समय लेना है।
खाना।
เขาเจ็บขาอยู่แต่
เมื่อช่วงวัยเด็กเจโยติได้ป่วยเป็นโรคแคระชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าภาวะกระดูกอ่อนไม่เจริญ จึงเป็นเหตุให้ตัวของเธอนั้นเล็กมากผิดปกติ ถ้าหากเธอกระทบอะไรแรงๆ ก็สามารถทำให้กระดูกของเธอนั้นหักได้ง่าย
दूर दूर तक गए।
हाँ, दूर दूर तक का हमने इनका इलाज कराया, बहुत डॉक्टरों के पास गए, पर उन्हें चेक किया, इसका इलाज बोले नहीं होगा।
อ่าฮะ
हमारे लिए तो हमारी बच्ची है,
อ่าฮะ
अब दुनिया उसे जैसे भी देखे, जैसा सोचे, जैसा माने।
อ่าโอเค
हाँ,
हम भी उसको देवी जी।
मगर हम भी हमारे मन से तो हमारी जो मानते हैं,
ครับ
हम तो ये नहीं कह सकते ना कि भाई दुनिया को कि हमारी बच्ची देवी है।
अच्छा
हमारे दिल में हमारे लिए जो है वो है।
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนของน้องโจตี้เขาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเขาเรียนยังไง แล้วก็โต๊ะเรียนอุปกรณ์การเรียนเขาจะพิเศษขนาดไหน ไป No no can speak Hindi.
เวลาอยู่ในโรงเรียน เธอก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าเด็กคนอื่น ยกเว้นแค่โต๊ะกับเก้าอี้ที่ทำให้เธอเป็นพิเศษเท่านั้น ที่สำคัญ เธอเรียนหนังสือเก่งไม่แพ้กับเพื่อนๆในห้องเลย และเธอก็ยังมีความฝันเหมือนกับเด็กหนุ่มสาวในห้องเช่นกัน และนี่คือเรื่องราวของสาวน้อยอารมณ์ดี เจโยติ ที่ไม่เคยสิ้นหวังกับขนาดของลำตัว และกล้าทำตามความฝันของตัวเองต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าน้องจายตี้เขาจะมีร่างกายที่ผิดปกติจากเพื่อนๆในวัยเดียวกันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญในชีวิตของเธอเลย เพราะว่าเธอได้รับความรักได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้างจากเพื่อนๆของเธอ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เธอได้รับความรักจากครอบครัวของเธอเอง สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตเธอ